สวัสดีครับร้าน BR Skirt ครับผมวันนี้เราพามาชม Mazda2 ครับเป็นโฉม 2019 นะครับ คันนี้ลูกค้ามาใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ ชุด 4 ชิ้นเป็นรุ่น Drive68 Plus นะครับ Drive Plus ก็คือด้านหน้าชิ้นจะใหญ่นะครับ นี่ครับ จะอยู่ด้านบนไฟตัดหมอกนะครับมาประมาณนี้เลยครับรอยต่อนะครับ ดีไซน์ดุดันนะครับดุดันไม่เกรงใจใครเลยครับชุดตัวนี้ สีแดงครับตามตัวรถตัดดำด้านนะครับคาดเส้นแดง พร้อมโลโก้ Drive68 Plus แบบนี้นะครับ ราคาเท่ากันกับตัว Drive68 ธรรมดานะครับแต่ด้านหน้าจะใหญ่แต่ด้านข้างกับด้านท้ายจะเป็น ตัวเดียวกันนะครับต่างแค่ด้านหน้าสำหรับตัว Drive68 ธรรมดากับ Drive68 Plus นะครับ อันนี้เป็นตัวพัดนะครับผมนี่ครับด้านข้างนะครับลองดูนะครับ โอเคนะครับจัดทรงได้สวยนะครับชุดนี้ ด้านท้ายตัวนี้ก็ยอดนิยมอยู่แล้ว ที่สุดๆนะครับท่อคู่ นะครับด้านขวาออกจริงด้านซ้ายท่อหลอก ตรงกลางมีไฟทับทิมให้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับแบบสะท้อนแสง ประมาณนี้นะครับชุดสุดฮิตสำหรับ Mazda 2 ชอบสไตล์ไหนเลือกได้เลยมาที่ร้านเรานะครับ BR Skirt นะครับมีหลายแบบมากๆสำหรับ Mazda 2 โฉมนี้ โอเคดูหน้าหล่อๆทีหน้าดุมากหล่อมากนะครับ โอเคนะครับเราก็ฝากกันไว้เท่านี้ในวันนี้นะครับผม ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาลงคลิปรถหล่อๆแบบนี้ให้ดูกันอีก อยากแต่งสเกิร์ตรอบคันทักมาที่ BR Skirt นะครับ โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับ